หลังจบการศึกษาระดับมัธยมปลาย เดบบี้ก็พามาร์คมาส่งที่มหาลัยให้ไปใช้ชีวิตวัยรุ่นให้เต็มที่ ส่วนตัวเธอเองก็ต้องใช้ชีวิตให้ดีเหมือนกัน เธอก็เลยตัดสินใจโทรหาเบอร์ในนามบัตรที่โอก้าให้มา และจะไปตามที่อยู่นั้น ส่วนด้านมาร์คเองเขาจะได้ roommate เป็นวิลเลียมเจ้าเดิม โดยที่ทั้งคู่ก็ต้องทำตัวให้ cool ให้สมกับเป็นเด็กโตเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ซะหน่อย มาร์คก็เลยเอาพวกของสะสมไปทิ้ง โดยหนึ่งใน figure นั้นมันคือ ซี เอ็น Dog หุ่นตัวโปรดที่อยู่กับเขามาตั้งแต่เด็ก แต่สุดท้ายแล้วมาร์คเขาก็เสียดายหุ่นที่ตัวเองรักที่สุดก็เลยเก็บกลับมา และพอมาถึงห้องเนี่ยก็จะเจอแอมเบอร์รออยู่แล้ว และไหนๆก็ได้มีห้องของตัวเองและวิลเลียมก็ไม่อยู่ ทั้งคู่ก็เลยเออทำอย่างว่ากันเป็นครั้งแรกนะครับ ส่วนภาพก็จะตัดมาที่ผู้บรรยายของเรื่อง เขากำลังพูดถึงดาวดวงหนึ่งที่ชื่อว่ายูโนปาซึ่งเป็นดาวต้นกำเนิดของอัลเลน the Alien พี่ตาเดียวเพื่อนของมาร์คที่เป็นนักสำรวจนั่นแหละ คือดาวยูโนปาเนี่ยเป็นดาวสงบสุขทั่วๆไปที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้ามากๆ แต่อยู่มาวันหนึ่งดาวของพวกเขาถูกรุกรานโดยชาววิลทรัมจนตกเป็นอาณานิคมเกือบสิบปี กระทั่งชาวยูโนปาส่วนหนึ่งได้ลุกขึ้นต่อต้าน แต่พวกเขาประเมินพลังของชาววิลทรัมต่ำไปจนถูกล้างเผ่าพันธุ์ ชาวยูโนปาบางส่วนต้องรีบหนีกันออกมาจากดาวบ้านเกิด และซุ่มพัฒนาโปรเจกต์ในการขยายเผ่าพันธุ์ที่มีพละกำลังแข็งแกร่งขนาดสามารถต่อกรกับชาววิลทรัมได้ โดยเรื่องการพากันเอาตัวรอดของชาวยูโนปาเนี่ยเรียกว่าโด่งดังมากๆ จนไปเข้าหูของเทดัส ผู้นำสมาพันธ์ดาวเคราะห์ที่ต้องการล้มแผนล่าอาณานิคมของชาววิลทรัม เพราะมองว่าการกระทำแบบนั้นเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนมากๆ พวกชาวยูโนปาจึงถูกเชิญเข้าร่วมสมาพันธ์และมีที่หลบภัยไว้สร้างโปรเจกต์ชิ้นบัวแดงขึ้นมาจนสำเร็จ แต่ทว่าในโปรเจกต์การสร้างสุดยอดนักรบนั้นมีเพียงแค่ชาวยูโนปาในโปรเจกต์นี้เพียงคนเดียวเท่านั้นที่รอดมาได้ และมีพลังแข็งแกร่งกว่าเอเลี่ยนทั่วๆไป เขาก็คืออัลเลน the Alien ที่ไม่ว่าใครก็เอาเขาไม่ลง จนวันหนึ่งเขาฝึกหนักมากพอจะทำภารกิจแรกด้วยการเข้าไปต่อกรกับชาววิลทรัม แต่ผลปรากฏว่าแพ้ยับครับ เขาแข็งแกร่งกว่าเอเลี่ยนหลายสปีชีส์ก็จริง แต่วิลทรัมนั้นอยู่เหนือกว่าพวกนั้นไปอีก อัลเลนที่หนีเอาตัวรอดมาได้ จึงถูกทางสมาพันธ์เปลี่ยนจากการต่อกรกับชาววิลทรัมโดยตรง ให้กลายเป็นนักสำรวจแทน เพื่อเสาะหาใครก็ตามที่มีพลังทัดเทียมพอจะสู้กับชาววิลทรัมได้นำมาซึ่งเหตุการณ์ที่เขาไปดาวผิด และได้มาเจอ Mark Grayson มนุษย์โลกครึ่งวิลทรัมที่ลงมือต่อสู้กับพ่อตัวเองนั่นแหละ อัลเลนที่เจอมาร์คหลังตอนจบซีซั่นแรก พี่แกก็รีบมาแจ้งกับทางสมาพันธ์เลยว่าเขาได้เจอคนที่จะต่อกรกับชาววิลทรัมได้แล้ว หากแต่เขาก็เป็นชาววิลทรัมเหมือนกัน แต่เป็นลูกครึ่งมนุษย์ ซึ่งข่าวที่อัลเลนไปสำรวจมาเนี่ยทำเอาสมาพันธ์แตกตื่นมากๆ ชาววิลทรัมต่อสู้กันเองเนี่ยนะ เพราะหลังศึกใหญ่ของดาวต้นกำเนิดก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลังจากนั้นอีกเลย เทดัสก็เลยขอประชุมปรึกษาหารือกับทีมงานก่อน และชมว่าอัลเลนทำได้เยี่ยมมาก ซึ่งข่าวที่อัลเลนมาบอกเนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของจักรวาลเลยก็เป็นได้ หลังจากจบการประชุมเทดัสมาขอคุยกับอัลเลนและแจ้งเรื่องสำคัญมากๆว่าดาวต่างๆที่เพิ่งเข้าร่วมกับสมาพันธ์ล้วนแล้วแต่เป็นดาวที่ถูกชาววิลทรัมบุกไปทำลายทั้งนั้นเหมือนว่าตอนนี้ในสมาพันธ์ของเราจะมีไส้ศึกอยู่เทดัสก็เลยมอบหมายให้อัลเลนตามสืบไส้ศึกคนนั้นให้ทีซึ่งเขาก็จะตบปากรับคำว่าจะหาไส้ศึกคนนั้นให้เจอให้ได้และหลังจากนี้พี่อัลเลนเราก็จะไปพักผ่อนตามประสาและก็ไปเตาะหญิงไปนั่งกินอะไรด้วยกันแต่ทว่าอยู่ๆเขากลับถูกชาววิลทรัมสามคนบุกลอบโจมตีซึ่งสามคนนั้นก็ได้แก่วีดอร์ทูล่าและก็ลูแคนสามตัวอันตรายที่เค้นถามข้อมูลเรื่องชาววิลทรัมบนโลกแต่แน่นอนอันเลนเขาเป็นคนดีและก็ซื่อสัตย์มากๆเขาไม่ปริปากบอกอยู่แล้วก็เลยถูกสามคนนั้นกระซวกไส้สเละเทะลอยเคว้งอยู่กลางอวกาศในสภาพสาหัสแบบนี้แต่ว่าอันเลนเขายังมีสัญญาณชีพอยู่ครับเขาถูกเอาตัวมารักษาเพื่อหวังว่าจะหายดีแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นเพราะขณะที่เขาถูกรักษาตัวอยู่เทดัสที่มาดูอาการกลับทำตัวแปลกๆแล้วปิดเครื่องรักษาสภาพของอันเลนซะงั้นยกโทษให้ฉันนะอันเลนเทดัสว่าและภาพก็ตัดไป โดยในระหว่างนี้บนโลกเส้นเรื่องของตัวละครต่างๆก็จะมีทางของตัวเองเล็กซ์นั้นเคลียร์ใจกับเคทรูดี้กับอแมนด้ารู้ใจกันมากขึ้นเจ้าเชฟสมิธก็เออเหมือนเดิมส่วนเดบบี้มาตามนามบัตรและพบว่าที่นี่เป็นศูนย์บำบัดของคนเสียครอบครัวโดยเฉพาะผู้ที่เสียครอบครัวไปจากเหตุการณ์ของ Omni-Man ซึ่งแต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่เป็นครอบครัวฮีโร่นั่นแหละอย่างผู้ชายคนหนึ่งเขาก็เคยเป็นสามีของไอ้เจ้าเอเลี่ยนตัวสีเขียวที่โดน Omni-Man สังหารไปนั่นแหละพอรู้แบบนั้นปุ๊บเดบบี้ก็ใจสลายกว่าเดิมแทนที่จะได้ไปบำบัดกลับหัวใจพังหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าทุกคนที่นี่ต้องมาจมปลักกับความเศร้ารวมถึงเธอด้วยทั้งหมดมันเพราะโนแลนคนเดียวไอ้สารเลวเอ้ยขณะที่มาร์กเองก็จะนั่งคุยกับวิลเลียมทั่วๆไปปกติดีแต่จู่ๆกลับมีใครบางคนมาเคาะประตูห้องและพอเปิดมาปุ๊บมาร์กก็ต้องตกใจเพราะมันกลับเป็นซีเอ็นด็อกฮีโร่ในวัยเด็กตัวเป็นๆซะงั้นแต่มาร์กเห็นแทนที่จะดีใจพี่แกกลับโมโหมากๆนี่แกเป็นใครใช้เล่ห์มนต์อะไรเผยตัวมาซะจนเค้นไปเรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่า sense ของมาร์กไม่พลาดจริงๆครับหมอนี่มันเป็นคนของดาวแท็กซ่ามีนามว่านูโอซอสซึ่งมีพลังในการจำแลงกายเป็นสิ่งใดก็ได้เขาก็เลยเลือกจะแปลงเป็น ซี เอ็น Dog เพราะหวังว่ามาร์คจะชอบนั่นแหละแต่เหมือนจะคิดผิดโดยนูโอซอสเนี่ยพูดกับมาร์คตรงๆว่าเรื่องของ Invincible ตอนนี้โด่งดังไปไกลมากๆหลายกาแล็กซี่เลยและดาวของพวกเขากำลังถูกฝนดาวตกถล่มอย่างหนักเขาเดินทางมาไกลเพื่อต้องการให้มาร์คช่วยซึ่งมาร์คเองก็ลังเลเพราะว่าเขาเพิ่งเข้ามหาลัยเรียนวันแรกก็ยังไม่เริ่มเลยแต่สุดท้ายวิลเลียมที่เดินตามมาเนี่ยก็ยุให้เขาไปทำหน้าที่ของฮีโร่เถอะเรื่องเรียนเอาไว้ก่อนมาร์คก็เลยตัดสินใจสวมชุด Invincible ตามนูโอซอสไปช่วยเหลือดาวแท็กซ่าโดยไม่ฟังคำเตือนของเซซิลเลยโดยก่อนจะไปเนี่ยเขาก็โทรหาแอมเบอร์ด้วยว่าอาจจะไม่อยู่สักสองอาทิตย์นะสาวเจ้าก็เข้าใจว่าเป็นแฟนกับฮีโร่มันก็แบบนี้แหละก่อนสายจะตัดไป ก่อนจะบอกลากันด้วยซ้ำและไม่กี่อึดใจในอวกาศซึ่งนับเป็นเวลากว่า หก วันบนโลก นูโอซอสก็มาปลุกมาร์คให้ตื่นตอนนี้เราถึงดาวแทร็กซ่าแล้วแต่ที่แมงๆคือดาวดวงนี้มันดูสงบดีมากๆแทบไม่มีร่องรอยของฝนดาวตกอะไรเลยมาร์คก็งงว่าจะพาเขามาทำไมนูโอซอสก็เลยบอกว่าเดี๋ยวราชาของพวกเราจะอธิบายทุกอย่างให้ฟังเองแต่ทว่าเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนก็เกิดขึ้นเมื่อราชาของชาวแทร็กซ่าที่เดินออกมานั้นกลับพูดประโยคที่เราคุ้นเคยสุดๆ
Hello, son.
โนแลนเกรสันปรากฏตัวขึ้นในฐานะราชาแห่งชาวแท็กซ่าและยื่นมือมาหามาร์คชิบหายแล้วไงนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยณจักรวาลอันกว้างใหญ่ไม่รู้จบหลังเหตุการณ์พ่อลูกปะทะกัน Omni-Man ตัดสินใจทิ้งโลกและครอบครัวไว้เบื้องหลังบินล่องลอยในอวกาศอย่างไร้จุดหมายจนกระทั่งทบทวนสิ่งเลวร้ายที่เขาทำลงไปได้และตัดสินใจจะจบชีวิตตัวเองในหลุมดำแต่จังหวะนั้นเองกลับมียานของชาวแท็กซ่าถูกดูดเข้ามาใกล้ๆพอดี Omni-Man ที่หมดอาลัยตายอยากเกิดอยากจะไถ่บาปด้วยการช่วยพาพวกเขากลับดาวได้สำเร็จและด้วยความซาบซึ้งอย่างยิ่งเนี่ยผู้คนบนดาวดวงนี้เลยจะขอให้ Omni-Man เป็นราชาปกครองดวงดาวดวงนี้ได้ไหมซึ่งโนแลนเองก็จะได้โอกาสชดเชยสิ่งที่ตัวเองก่อเอาไว้ด้วยแถมยังเหมือนเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกต่างหากและนั่นก็เป็นที่มาที่เขากลายมาเป็นราชาของดวงดาวดวงนี้นั่นเองหลังเจอหน้ากันในรอบเดือนกว่าๆเนี่ยมาร์คโผล่เข้าไปกอดโนแลนก่อนเป็นอย่างแรกถึงค่อยมาต่อว่าสิ่งที่พ่อทำเรื่องเลวร้ายกับชาวโลกเอาไว้แถมยังว่าแม่เป็นสัตว์เลี้ยงอีกซึ่งโนแลนก็ไม่รู้จะพูดยังไงได้แต่บอกว่าเขานั้นทำพลาดไปแล้วก่อนหน้านี้อาจจะเคยโกหกลูกและทำเรื่องที่ไม่ดีใส่แต่ทุกเรื่องที่จะพูดหลังจากนี้เขาไม่ได้โกหกและนูโอซอสเขาก็ไม่ได้โกหกเหมือนกันพวกเขาต้องการให้ลูกช่วยจริงๆพร้อมบอกความจริงสุดช็อกให้มาร์คฟังเรื่องช็อกเรื่องที่หนึ่งโนแลนนั้นแต่งงานกับราชินีของที่นี่และมีครอบครัวใหม่แล้วโดยเขาให้เหตุผลว่าเขาทิ้งชีวิตที่โลกมาและกลับไปก็ไม่ได้แล้วด้วยเพราะพวกวิวไทม์กำลังตามล่าเขาอยู่ในโทษฐานผู้ที่ละทิ้งหน้าที่ส่วนเรื่องช็อกเรื่องที่สองมาร์คนั้นมีน้องชายแล้วครับแถมเป็นน้องชายร่วมสายเลือดด้วยเพราะเด็กตัวม่วงคนนี้คือลูกของโนแลนกับราชินีแทร็กซ่างานนี้สงสัยจะยาวซะแล้วแหละครับขณะที่โลกเองเดบบี้ก็ยังไม่รู้เรื่องด้วยและได้แต่มาคร่ำครวญกับหลุมศพปลอมของสามีเธอส่วนมาเลอร์ได้สร้างร่างโคลนของตัวเองขึ้นมาใหม่และนี่เป็นครั้งแรกที่เรารู้สักทีว่าใครกันแน่คือตัวจริงใครคือร่างโคลนขณะที่ทางด้านโดนัลหลังแปลกใจกับท่าทีของเดบบี้ที่เจอเขาเหมือนกับเจอผีพี่แกก็เดินทางมาจะถามว่าเดบบี้เป็นอะไรทำไมถึงมองเขาแบบนั้นแต่ตอนนี้เธอไม่อยู่ไปเยี่ยมหลุมศพโนแลนพี่แกก็เลยลองสำรวจไปรอบๆและก็ได้ไปเจอที่ที่ถูกระเบิดซึ่งหลังจากสำรวจดูแล้วโดนัลพบว่ามีแว่นของเขาที่พังเสียหายตกอยู่ความสงสัยจึงหนักกว่าเดิมทำไมแว่นเขาถึงมาอยู่ตรงนี้ตกลงแล้วนี่เขาเป็นใครหรือกระทั่งเขาเป็นตัวอะไรกันแน่ ส่วนทางด้านพ่อลูกเนี่ยก็ยังเคลียร์ใจกันอยู่โนแลนบอกว่าตอนนี้เขาเป็นคนดีแล้วเรื่องที่ผ่านมาไม่ต้องยกโทษให้ก็ได้พ่อไม่ถือหรอกแต่ประชากรเหล่านี้พวกเขาควรได้รับความช่วยเหลือพวกเขาทำให้พ่อมีจุดหมายในการใช้ชีวิตอีกครั้งคือเอาง่ายๆโนแลนเนี่ยเขาเกิดอยากจะช่วยคนขึ้นมาอยากจะไถ่บาปที่ตัวเองทำแย่ๆเอาไว้นี่แหละแต่ประเด็นคือมาร์คแกไม่ get ครับมันดูย้อนแย้งไปหมดอะไอสิ่งที่พ่อทำตอนนี้มันควรจะทำตั้งแต่ที่อยู่บนโลกแล้วหรือเปล่าทำไมอยู่ที่นี่กลับทำได้อยู่ที่โลกทำไม่ได้ซะงั้นพอพูดไปแบบนั้นโนแลนก็อึกอักคือตอนนั้นเขายังคิดไม่ได้เหมือนตอนนี้นั่นแหละแล้วก็ไม่ว่ากี่ครั้งที่มาร์คพูดถึงชาวโลกที่โนแลนหรือว่า Omni-Man ทำไม่ดีเอาไว้เนี่ยพี่แกก็จะอ้างลูกเสมอโดยการบอกว่าการที่มาร์คมาอยู่ที่เนี่ยมาร์คจะช่วยพวกผู้คนบริสุทธิ์รวมถึงน้องในสายเลือดของมาร์คได้พวกวิลทรัมอ่ะตอนนี้มันรู้แล้วว่าพ่อออกจากฐานที่มั่นมามันจะตามหาพ่อและถ้ามันเจอน้องชายของลูกพวกมันจะมองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต่ำต้อยกว่าพวกนั้นมันจะสังหารน้องของลูกลำพังพ่อคนเดียวเอาไม่อยู่แน่ๆแต่ถ้ามีลูกอยู่ข้างๆด้วยเราจะสู้กับพวกนั้นได้ซึ่งคำพูดต่างๆที่โนแลนพูดเนี่ยก็เหมือนจะซื้อใจมาร์คที่กำลังสับสนได้อยู่แต่คำถามคือจะเอายังไงกันต่อมาร์คจะสู้กับชาววิลทรัมได้ยังไงขนาดพ่อตัวเองเขายังแพ้เลยแต่ยังไม่ทันได้คำตอบพวกชาววิลทรัมสามคนที่ทำร้ายอันเลนก็ปรากฏตัวขึ้นที่นี่แบบกระทันหันชิบหายแล้วพ่อไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้เขาเลยสั่งให้มาร์คปกป้องราชินีกับน้องในไส้เอาไว้ก่อนส่วนโตโนแลนจะเข้าไปกันด่านหน้าให้ก่อนเองระหว่างนี้ราชินีจะพามาร์คกับน้องมาที่หลบภัยและบอกว่าชาวแท็กซ่านั้นอายุไขเดินไวกว่ามนุษย์มากๆแต่พอน้องเป็นลูกครึ่งวิลทรัมก็เลยอายุจะไม่เดินไวขนาดนั้นเพราะได้พลังชะลอความแก่จากพ่อมาด้วยซึ่งราชินีเองก็จะพูดในมุมของเธอว่าเธอนั้นรู้จักกับโนแลนในแบบที่เธอรู้จักเขานั้นเป็นคนดีมากๆก่อนหน้านั้นอ่ะไม่รู้เป็นยังไงแต่ตอนมาเจอเธอเขาดูเจ็บปวดแล้วก็รู้สึกผิดในตัวเองมากๆดูเหมือนว่าเขาต้องการคนช่วยเยียวยาและพอเริ่มฟังมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมาร์กก็เริ่มจะเข้าใจพ่อตัวเองมากขึ้นดูเหมือนว่าโนแลนเขาจะรู้สึกผิดและเป็นคนดีแล้วจริงๆแต่จังหวะที่กำลังจะเล่าต่อลูแคนหนึ่งในสามวิลทรัมนั้นได้บุกเข้ามาซัดกับมาร์คแต่ดีที่โนแลนมาช่วยเอาไว้ไม่งั้นมาร์คไม่รอดแน่ๆซึ่งฝีมือของโนแลนเนี่ยเรียกว่าเป็นระดับ top ๆของวิลทรัมอยู่แล้วพี่แกซัดไม่กี่ชุดก็ชนะลูแคนมาได้แบบไม่ยากเย็นนักและสั่งให้ราชินีพาลูกไปแอบส่วนมาร์คแกมากับพ่อเราจะเปิดฉากสู้กลับพวกมันขณะเดียวกันบนโลกอะตอมอีฟที่หลบมาพักใจมีอันต้องมาสู้กับคิวแคนนอนศัตรูเก่าของ Guardian of the Globe แน่นอนว่าอีฟเหนือกว่าเห็นเห็นแต่เพราะความประมาททำให้ผู้บริสุทธิ์หลายคนโดนลูกหลงของวายร้ายจนเกือบตายทำให้อีฟนั้นได้บทเรียนจากการเป็นฮีโร่อีกครั้งว่าเธอนั้นคงไม่เหมาะกับเป็นฮีโร่ฉายเดี่ยวอย่างน้อยก็ในตอนนี้ส่วนเดบบี้เองก็มีโอกาสได้มานั่งคุยกับอาร์ตคนออกแบบชุดให้ฮีโร่ของ จี ดี เอ ซึ่งเขารู้จักทั้งมาร์คทั้งโนแลนเป็นอย่างดีทั้งคู่คุยเปิดใจกันจนเดบบี้ตัดสินใจจะตัดทุกอย่างทิ้งไม่ว่าจะสิ่งของอะไรก็ตามของโนแลนหรือว่าจะเป็นความรู้สึกที่มีต่อเขาเดบบี้จะตัดทิ้งให้หมดลบไม่ให้เหลือเลยรวมถึงกองหนังสือเก่าเก็บสมัยที่โนแลนยังเป็นนักเขียนอยู่ด้วยเธอก็จะเอาไปบริจาคให้หมดโดยในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองโดนัลที่ต้องการหาตัวตนที่แท้จริงก็มายังห้องเก็บข้อมูลและพบไฟล์ข้อมูลลับที่ปรากฏในตอนจบของซีซั่นแรกที่พี่แก พลีชีพระเบิดตัวเองตายไปเพื่อจะจัดการกับ Omni-Man นั่นแหละโดยภาพที่เห็นเนี่ยมันก็จะเป็นจุดเดียวกับที่เขาเจอแว่นตัวเองตกอยู่ตอนนี้เขาดูเข้าใกล้ความเป็นจริงเข้าไปทุกทีว่าตัวเองนั้นเป็นอะไรกันแน่และภาพนั้นก็จะตัดมาที่ศึกต่อสู้อีกครั้งในช่วงที่พ่อลูกอยู่ด้วยกันเนี่ยโนแลนที่เลือดร้อนได้บีบคอมาร์คแล้วบอกว่าเขาโกรธมากๆที่มาร์คไม่เข้าใจสิ่งที่ตัวเองทำพ่อแค่ต้องการจะช่วยเหลือพวกเขาทำไมแกถึงไม่เข้าใจวะพวกเขาอ่ะน่าช่วยเหลือกว่าไอ้พวกมนุษย์โลกต้อยต่ำพวกนั้นอีกซึ่งมาร์คก็สวนกลับไปสั้นๆว่าจริงๆไอ้สิ่งที่พ่อทำอยู่ตอนนี้พ่อควรจะรู้สึกแบบนี้กับคนบนโลกมากกว่านะพ่อไม่ควรไปทำอะไรแบบนั้นเลยซึ่งคำพูดของมาร์คเนี่ยทำให้โนแลนสะอึกและเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างได้แต่พวกวิลทรัมทั้งสามก็มาเจอซะก่อนและเริ่มเข้าต่อสู้กันซึ่งระหว่างที่สู้กันอยู่เนี่ยโนแลนจะสอนมาร์คให้สู้แบบไม่ต้องกักเพราะที่ผ่านมาเขาสู้บนโลกก็เลยต้องออมมือตลอดไม่งั้นพลั้งมือฆ่าคนร้ายชัวร์ๆแต่นี่แกสู้กับพวกวิลทรัมนะเว้ยถ้าแกออมมือแกถูกมันสังหารแทนแน่ไม่ต้องคิดแล้วมาร์คไม่ต้องกักปล่อยพลังขั้นสุดออกมาเลยพอว่าจบปุ๊บพี่แกก็บินไปสู้ต่อซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะเป็นการล้อมีมมาร์คคิดสิอีกครั้งด้วยนะครับแต่คราวนี้เป็นไม่ต้องคิดมาแล้วจัดให้หนักไปเลยแทนและด้วยภาพตรงหน้าที่ชาวแท็กซัสตายเกลื่อนบวกกับคำพูดที่ Omni-Man สอนมาเนี่ยมาร์คก็ฉุนจัดทำให้เลือดฮีโร่ในตัวเขาตื่นขึ้นและระเบิดพลังออกมาต่อสู้กับทูล่าอย่างสูสีแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนเนี่ยทำให้ตัวเองเสียท่าอีกครั้งแม้จะมีโอกาสเผด็จศึกตัวทูล่าแล้วก็ตามดีที่โนแลนนั้นมาช่วยเอาไว้ทันและจัดการวิลทรัมสองคนนี้สำเร็จแต่ทว่าจังหวะที่เขาประมาทไม่ได้มองหลังเนี่ยโนแลนถูกลูแคนที่ยังไม่ตายถีบเข้าที่หลังจนบาดเจ็บสาหัสก่อนที่พี่โลนแกจะล้มตามลงไปศึกนี้วิลทรัมทั้งห้าเรียกว่าหมดสภาพกันเลยทีเดียวและอีกไม่กี่อึดใจมาร์คฟื้นขึ้นมาพบว่าพ่อของเขากำลังจะถูกชาววิลทรัมคนอื่นๆพาตัวไปและก่อนจะจากกันครั้งนี้โนแลนบอกว่าอย่าลืมความดีที่พ่อทำเด็ดขาดนะไอ้หนังสือพวกนั้นหนังสือที่พ่อเขียนเนี่ยลูกไปตามอ่านมันให้หมดด้วยก่อนที่มาร์คจะสลบลงไปอีกครั้งและโนแลนก็ถูกพาตัวไปซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าหนังสือที่โนแลนเขียนถูกเดบบี้ที่ต้องการตัดทุกอย่างเอาไปบริจาคหมดแล้วส่วนอีฟกลับมาอยู่กับครอบครัวในฐานะคนธรรมดาที่ไม่อยากเป็นฮีโร่อีกและด้านของโดนัลด์เขาเข้ามาในห้องน้ำและลองกรีดข้อมือตัวเองดูปรากฏว่ามีเลือดจริงๆด้วยเขาก็โล่งใจไปเปลาะหนึ่งว่าตัวเองก็ยังคงเป็นมนุษย์อยู่แต่ที่ไหนได้พอมาดูชัดๆอีกทีมีดเล่มนั้นมันกลับบินแปลว่าเขามีความเป็นมนุษย์อยู่ก็จริงแต่ร่างกายกลับเป็นหุ่นยนต์ซะงั้นนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยโดยในช่วงท้ายของ อี พี ที่สี่ เรื่องจะเปิดตัวนายพลคลีกผู้นำของจักรวรรดิวิลทรัมได้ลงมาหามาร์คด้วยตัวเองเลยและชมเขาว่าถ้านายรอดจากการสู้เมื่อกี้มาได้แปลว่านายก็มีคุณสมบัติพอจะรับช่วงต่อจากพ่อนายประเด็นคือพ่อนายจะถูกประหารแน่นอนและนายจะต้องสืบทอดตำแหน่งของพ่อจงกลับไปดาวโลกซะและทำภารกิจของพ่อนายให้สำเร็จนายเลือกเอาละกันระหว่างให้นายสังหารคนเพียงแค่หยิบมือให้พวกเขาสวามิภักดิ์กับชาววิลทรัมหรือจะให้เราสังหารคนหลายล้านถ้ายังเจอว่าชาวโลกยังไม่สยบต่อวิลทรัม นายเลือกเองก่อนคริกจะบินจากไปและตอนนี้ก็จะจบลงที่มาเลอร์ที่คิดว่าตัวเองใหญ่และข่มร่างโคลนตัวเองอยู่ถูกไอ้เจ้าร่างโคลนของเขาเองนี่แหละวางยาพิษในน้ำมะนาวจนสุดท้ายแล้วมาเลอร์ก็ยังเป็นร่างโคลนอยู่วันยังค่ำไม่มีใครที่เหนือกว่าใครนั่นเอง หลังผ่านศึกหนักมา มาร์คบาดเจ็บและสลบไปหลายรอบมากจนชาวแท็กซ่าตามมาช่วยเอาไว้ มาร์คจำใจต้องบอกข่าวร้ายกับราชินีว่าโนแลนถูกจับตัวไปตอนนี้ราชาไม่อยู่แล้วชาวเมืองก็ล้มตายด้วยแต่ราชินีบอกว่าวัฒนธรรมของพวกเราจะไม่มีการกล่าวโทษกันและมองไปข้างหน้าเสมอพวกเขาจึงบอกมาร์คว่าไม่ต้องรู้สึกผิดที่บ้านเมืองเป็นแบบนี้นะเพราะเราจะสร้างมันขึ้นมาใหม่เองทำให้มาร์คตัดสินใจจะอยู่ช่วยดาวดวงนี้ต่อแทนพ่อด้วยเวลาผ่านไปเดือนกว่าๆมาร์คช่วยชาวแท็กซ่าบูรณะเมืองจนกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งและตอนนี้ยานกลับโลกก็พร้อมแล้วด้วยแต่มาร์คยังจะขออยู่ต่อให้งานต่างๆเรียบร้อยซะก่อนโดยหารู้ไหมว่าทีมการเดียนเกิดใหม่ที่โลกเนี่ยกำลังต้องการทีมที่แข็งแกร่งกว่านี้เพราะทีมที่มีอยู่ตอนนี้มันอ่อนแอซะเหลือเกินและมีฮีโร่ล้มตายในภารกิจมากมายเลยทีเดียวในภารกิจกอบกู้ดาวแท็กซ่าเป็นไปได้ด้วยดีจนกระทั่งถึงตอนจากลาราชินีนั้นก็แก่มากๆแล้วเพราะวงจรชีวิตของดาวดวงนี้จะเดินไวกว่ามนุษย์มากโดยเธอได้ฝากฝังให้มาร์คดูแลน้องต่อแทนพ่อด้วยเพราะถ้าไม่มีเรื่องอะไรซะก่อนโนแลนจะเป็นคนดูแลเด็กคนนี้เองแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้วมาร์คจึงต้องรับผิดชอบแทนและถ้าโนแลนเขายังอยู่เขาจะกลับมาตามหามาร์คและน้องอย่างแน่นอนก่อนที่ราชินีจะบอกลาลูกน้อยสักวันลูกจะเข้าใจถึงการจากลาครั้งนี้แล้วมาร์คก็จากดาวแท็กซ่าไปที่โลกในตอนนี้เดบบี้ move on จากทุกอย่างได้แล้วและได้เริ่มกลับมาทำงานอีกครั้งเรียกว่าชีวิตกำลังจะเดินต่อไปข้างหน้าแต่ทว่าทุกอย่างก็สะดุดลงอีกครั้งเมื่อมาร์คดันกลับมาพร้อมกับน้องชายที่เป็นลูกของอดีตสามีเธอนี่มันอะไรวะเนี่ยเดบบี้อึ้งจนพูดไม่ออกนี่แม่พยายามลืมเขาทุกเวลาแต่ดันต้องมาเลี้ยงลูกชายจากเมียใหม่ที่กำลังนั่งอยู่ในครัวของบ้านแม่เนี่ยนะแต่สุดท้ายแล้วด้วยเลือดของคนดีทำให้เดบบี้สงบลงและตัดสินใจเลี้ยงเด็กคนนี้เอาไว้ร่วมกับมาร์คส่วนจะเลี้ยงยังไงคอยว่ากันอีกทีขณะเดียวกันทางฝั่งของ จี ดี เอ ก็กำลังวุ่นวายแต่คนที่ว้าวุ่นที่สุดเห็นจะเป็นโดนัลด์เพราะถามอะไรไปเซซิลก็จะบ่ายเบี่ยงตลอดพี่แกเลยไล่ทุกคนออกจากห้องและจะขอคุยกับเซซิลแบบตัวต่อตัวซึ่งตอนแรกเซซิลเองเขาก็โกหกไปเรื่อยไม่อยากบอกความจริงที่โหดร้ายกับโดนัลด์แต่สุดท้ายก็จำเป็นต้องบอกเพราะโดนัลด์รู้ว่าตัวเองเป็นครึ่งคนครึ่งหุ่นยนต์แล้วโดยพาไปดูห้องที่เก็บร่างหุ่นยนต์ของเขาเอาไว้หลายสิบตัวเรื่องของเรื่องคือตอนที่โดนัลด์ระเบิดพลีชีพตัวเองใส่ Omni-Man ร่างของโนแลนบังเขาเอาไว้ส่วนหนึ่งทำให้แรงระเบิดทำลายสมองไม่หมดทาง จี ดี เอ เลยเก็บส่วนนั้นมาผสานเข้ากับร่างหุ่นยนต์ทำให้โดนัลด์ยังมีจิตใจตัวเองหลงเหลืออยู่แต่ร่างกายนั้นแข็งแรงกว่าเดิมทนทานกว่าเดิมเพราะเป็นครึ่งคนครึ่ง android นั่นเองและนี่คือความลับที่เขากลับมาจากความตายแต่ผลข้างเคียงคือเขาจะฝันร้ายถึงเรื่องนี้ไปตลอดกาล ในด้านของมาร์กเองตอนนี้เขากลับมาหาวิลเลียมที่มหาลัยหลังหายหน้าหายตาไปช่วยชาวแท็กซ่ามาตั้งสองเดือนและเจอกับเซซิลด้วยที่เฉ่งเขาหลังไม่ฟังคำสั่งเพราะที่โลกเราเสียฮีโร่ไปหลายคนตอนมาร์กไม่อยู่ถ้าอยู่อะไรๆมันก็คงจะง่ายกว่านี้แถมเซซิลยังบอกอีกว่าเขารู้เรื่องน้องชายของมาร์กที่เกิดจาก Omni-Man แล้วนะและกำลังส่งทีมไปรับตัวเพราะเรา จี ดี เอ แอบเฝ้ามองเดบบี้เพื่อความปลอดภัยอยู่ตลอดและการจะเลี้ยงเด็กคนนี้เราก็ยังไม่ทราบว่าเด็กคนนี้มาดีหรือมาร้ายกันแน่การที่ จี ดี เอ เก็บเด็กคนนี้ไปวิจัยก่อนคงจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดและหลังคุยกับเซซิลจบมาร์กก็จะไปหาแอมเบอร์และคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวกันหลังไม่เจอหน้ากันตั้งสองเดือนความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูกระท่อนกระแท่นมากๆเพราะมาร์กไม่มีเวลาให้เธอเลยแถมช่วงชีวิตในวัยมหาลัยมันควรจะเป็นวัยที่สนุกที่สุดแต่แอมเบอร์กลับติดพันอยู่กับมาร์กทำให้ใช้ชีวิตได้ไม่เต็มที่แถมมาร์กก็ไม่อยู่ให้ใช้ชีวิตด้วยกันอีกคือมันเป็นปัญหาสะสมที่มันจะไประเบิดในภายหลังนั่นแหละครับโดยในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทีมการเดียนต้องมาฟังข่าวร้ายเพราะตอนนี้ภารกิจใหม่คือพวกเขาจะต้องเตรียมรับมือกับยานปริศนาที่มุ่งหน้ามาจากดาวอังคารเซซิลบอกว่าเราไม่รู้ว่าพวกเขาต้องการอะไรกันแน่ติดต่อไปก็ไม่รับและจะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าชาวดาวอังคารต้องการอะไรในโลกใบนี้และคนคนนั้นก็คือคนที่มาจากดาวอังคารเหมือนกันและพอเซซิลว่าจบทุกคนก็จะหันไปมองที่เชฟสมิธสุดท้ายความก็แตกครับเขาต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นชาวดาวอังคารและก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดเพราะในช่วงออกทำภารกิจแบล็กซัมสันแอบเห็นหมอนี่มันถูกอัดแล้วเผลอกลับร่างเดิมนั่นเองประเด็นคือตัวเชฟสมิธเขาก็เกิดมาบนดาวอังคารเหมือนกับชาวดาวอังคารทั่วไปนั่นแหละพวกเขาจะเลี้ยงเจ้าเซดวิกเอาไว้เป็นทาสรับใช้เพราะเซดวิกมันไม่สามารถเจาะผิวหนังของชาวดาวอังคารได้และพอเจาะไม่ได้ดูดกลืนร่างไม่ได้พลังก็จะไม่ตามมากลายเป็นแค่เอเลี่ยนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้น่ากลัวอะไรแต่ทว่าวันหนึ่งวันที่มนุษย์โลกมาสำรวจดาวอังคารวันนั้นบังเอิญว่าชาวดาวอังคารที่ฝันอยากจะตะลุยนอกโลกอย่างเขาดันมาเจอนักบินหลงฝูงเข้าพี่แกก็เลยคว้าโอกาสนั้นไว้ทุบเขาจนสลบและปลอมตัวปะปนมากับมนุษย์ซึ่งก็คือเหตุการณ์ในซีซั่นแรกตอนที่สี่นั่นเองแต่คำถามคือแล้วนักบินอวกาศคนนั้นไปไหนเจ้าเชฟสมิธมันดันตอบว่าไม่รู้เพราะพี่แกวิ่งตามมนุษย์คนอื่นๆมาก่อนก็เลยสันนิษฐานได้ว่านักบินคนนั้นน่าจะถูกเซดวิกเจาะผิวหนังและแปลงร่างรวมตัวกันใหญ่โตเพื่อรอวันต่อต้านชาวดาวอังคารแน่ๆซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับตอนนี้เซดวิกรวมร่างกับมนุษย์และขยายพันธุ์ทำลายดาวอังคารไปแล้วและเป้าหมายต่อไปของมันคือการตรงมายังโลกเพื่อกวาดล้างมนุษย์แพร่พันธุ์ให้สปีชีส์ของมันนั่นเองงานนี้ทีม Guardian of the Globe ดูจะเจอศึกใหญ่เข้าให้แล้วล่ะครับโดยภาพจะตัดมาที่ฝั่งของอีฟที่ตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตสมถะเหมือนคนทั่วไปแต่โชคชะตาเหมือนเล่นตลกอีกครั้งเมื่อเธอขึ้นมาบนห้องแล้วเจอเล็กซ์นั่งรออยู่เพราะครั้งหนึ่งตอนเป็นแฟนกันเนี่ยพี่แกชอบแอบปีนหน้าต่างมาหาเธอบ่อยๆนั่นเองเรื่องของเรื่องคือเล็กซ์ต้องการชวนเธอไปร่วมทีมผู้พิทักษ์ด้วยกันหลังรู้ว่าอีฟเจอเรื่องไม่ดีมาซึ่งอีฟก็จะระบายหมดเปลือกเกี่ยวกับการพิสูจน์ตัวตนในฐานะฮีโร่แต่เกิดเรื่องผิดพลาดมากมายจนคนบริสุทธิ์เกือบต้องตายเล็กซ์ก็เลยพูดให้กำลังใจเธอและชวนมาอยู่ทีมเดียวกันอีกครั้งเพื่อรับมือกับเซดวิกที่จะมาลุกรานโลกช็อตเนี้ยถ้าเราตั้งใจฟังพี่แกพูดจริงๆนะจะรู้ว่าเล็กซ์นั้น ไม่ใช่ไอ้พวกขี้เล่นอีกแล้ว พี่แกโตขึ้นมากๆ หลังถูกเคสนอกใจ และก็รู้สึกผิดกับเรื่องแย่ๆที่เคยทำมาด้วย เรียกว่าได้ใจสุดๆ และช่วงเวลาต่อไปนี้จะเป็นช่วงของการยับยั้งเซดวิกที่มุ่งหน้ามาอย่างโลก โดยแผนนี้นั้นเล็กซ์เขาจะเป็นคนนำเสนอเองว่าให้เราไปดักมันก่อนที่มันจะมาถึงโลก หรือคือดักมันกลางอวกาศนั่นแหละ ซึ่งเซซิลเองก็เห็นด้วย ทีมงานผู้พิทักษ์เลยต้องรวมตัวกันขึ้นยานไปหยุดพวกมันกลางอวกาศซึ่งแน่นอนมาร์กก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกเรียกตัวไป แม้จะกลับมาโลกแล้วก็ตาม รวมถึงงานนี้เรายังได้อีฟที่มีพลังมหาศาลมาช่วยอีกแรงด้วย โดยทุกคนก็จะมารวมกันหมด เว้นแต่เคท เร็กซ์ และก็เรย์ที่ทั้งสามคนจะอยู่เฝ้าฐานในภาคพื้นดิน แต่ทว่าการที่ทีมการเดียนอยู่บนโลกแค่สามคน มันกำลังจะเป็นหายนะในเร็วๆนี้ที่ไม่มีใครอยากให้เกิด เพราะขณะที่ทีมผู้พิทักษ์กำลังบุกตะลุยในอวกาศ ภัยร้ายระดับภาคพื้นดินก็กำลังปะทุขึ้นเมื่อพวกลิซาร์ดลีกตัวร้ายเกรด บี มันกลับมาลงมืออีกครั้ง โดยบุกมาที่ฐานทัพสหรัฐอย่างอุกอาจขณะเดียวกันทีมผู้พิทักษ์ก็กำลังเจอปัญหาใหญ่เมื่อเชฟสมิธบอกว่ายานรบของดาวอังคารนั้นมันล้ำมากๆ มันสามารถตรวจจับยานรอบๆด้วยเซ็นเซอร์ระยะไกล พวกเขาก็เลยถูกโจมตีกระทันหันจนยานระเบิดตุ้ม ดีที่เราพาอีฟมาด้วย ทุกคนก็เลยยังรอด และค่อยๆแทรกโมเลกุลซึมเข้าไปในยานได้สำเร็จ และต้องต่อสู้กับกองทัพเซดวิกมากมาย ที่ตรงเข้ามาจะดูดกลืนเหล่าการเดียนที่เป็นมนุษย์งานเข้าแล้วไงล่ะครับแบบนี้ส่วนทางฝั่งของฮีโร่ที่โลกก็งานเข้าไม่แพ้กัน เมื่อพวกเขาต้องเข้าไปยับยั้งพวกลิซาร์ดลีกที่มาเป็นหมู่เหล่า โดยที่ทีมมีกันแค่สามคนเท่านั้น และด้วยจำนวนคนที่มากกว่าทำให้เคทเป็นฮีโร่ที่เสียท่าเป็นคนแรก ร่างหลักนั้นถูกจับมาฟาดกันจนเละ ส่วนเรที่ต้องการจะระเบิดเจ้าตัวใหญ่นั่นจากภายในก็แปลงเป็นตัวเล็กและแทรกซึมเข้าไปในร่างก่อนจะขยายร่างให้ใหญ่ขึ้น แต่หมอนั่นมันผิวหนาจนเกินไปทำให้ร่างของเธอฉีกขาดหมดสภาพไปแทนเร็กซ์คือสมาชิกคนสุดท้ายที่เหลือรอดอยู่ เขาจัดการพี่ยักษ์ได้จริง แต่ก็ถูกกัดจนมือขาดไปเหมือนกัน ตอนนี้เขาแทบจะครองสติไม่อยู่แล้ว แถมยังถูกตัวราชาลิซาร์ดเอาปืนจ่อหัวอีก สถานการณ์ทางฝั่งนี้คือเรียกว่าแย่มากๆ ขณะที่ Guardian of the Globe ในอวกาศก็ถือว่าแย่พอๆกันครับ ถ้าไม่ได้อีฟคอยกางม่านพลังให้ก็เรียบร้อยกันไปนานแล้ว ตอนนี้ทุกคนต้องเตรียมตัวเพื่อปกป้องโรบอทเขาขอให้ช่วยถ่วงเวลาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะพี่แกกำลังสร้างเครื่องขยายสัญญาณที่จะทำให้พวกเซดวิกชะงัก จังหวะนั้นเราจะสามารถฆ่ามันได้ซึ่งอีฟก็ยื้ออยู่ได้พักเดียว พลังของเธอนั้นก็จะระเบิดออก ตอนนี้ทีม Guardian of the Globe ต้องต่อสู้กับเซดวิกแบบเพียวๆ เพื่อช่วยถ่วงเวลาให้โรบอทแล้ว และงานนี้จะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับเนี่ยในช่วงตอนจบของตอนที่ห้า เราจะเห็นว่าอัลเลนรอดชีวิตมาได้จากฝีมือของชาววิลทรัม และเขาฟื้นขึ้นมามีสภาพร่างกายที่ใหญ่โตกว่าเดิม แข็งแรงกว่าเดิมด้วย โดยพี่แกนั้นก็จะเผลอพังเครื่องออกมา และเจอกับเทดัสที่มารออยู่แล้ว โดยเทดัสพอมาถึงปุ๊บก็จะขอโทษอัลเลนก่อนเลย เขาจำเป็นต้องตัดสัญญาณชีพในเครื่องรักษาทิ้ง เพื่อจะดูว่าพลังฟื้นฟูของเขาจะทำงานได้ตามเป้าหรือเปล่า ซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคิดถูกไหมที่ทำแบบนี้ไป เพราะอันเลนอาจจะสาหัสจนตายก่อนก็ได้ ก็เลยขอโทษอันเลนไปก่อน แต่สุดท้ายแล้วพลังฟื้นฟูของอันเลนก็ทำงานและทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งกว่าเดิมจริงๆด้วย ตอนนี้เขามีพลังที่สามารถต่อกรกับชาววิลทรัมส่วนใหญ่ได้แล้ว และก็รอวันที่เอาคืนพวกนั้นซึ่งถ้าใครนึกไม่ออกนะครับว่าพลังของอันเลนเนี่ยเขาคืออะไรกันแน่ คือตัวอันเลนเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจาก Doomsday ในจักรวาล ดี ซี หรือก็คล้ายๆพวกชาวไซย่านั่นแหละ ที่เวลาบาดเจ็บจากการต่อสู้มาทุกครั้ง ถ้าเขามีจังหวะได้ฟื้นฟูร่างกายได้ ก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ในทุกการต่อสู้นั่นเอง อันเลน นายประเมินพลังของตัวเองต่ำไป เทดัสบอกกับเขา และภารกิจต่อไปที่เขาจะมอบให้ คือนายต้องไปตามหาตัว Invincible พาเขามาที่นี่ เพราะเขาเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยเราชนะศึกการต่อสู้ในการล้มจักรวรรดิวิลทรัมได้ ทำให้ตอนนี้มีหลายฝ่ายมากๆที่ต้องการตัวของมาร์คหรือ Invincible ไม่ว่าจะเป็นตัวน้องชายของเขา ฝั่งของโนแลน ฝั่งของวิลทรัม และตอนนี้เทดัสก็ยังต้องการเขาอีก เรียกว่ามาร์คของเรางานเข้าแบบรัวๆเลยแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Invincible ในตอนที่ สาม สี่ ห้า ของซีซั่นที่ สอง เข้มข้นไม่แพ้ช่วงแรกๆเลยใช่ไหมล่ะครับ และหลังจากนี้จะเป็นอะไรที่เข้มข้นมากกว่านี้อีก ยังไงเรื่องราวจะไปในทิศทางไหนต่อ ฝากทุกคนติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบไปเราหยิบเรื่องราวของ Invincible มาเล่าแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้หน่อยนะครับ และถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกและยังไม่เคยกดติดตาม ฝากกดติดตามให้กับช่องหน้าใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ